คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับวัดที่ทั้งสวยงาม ทั้งเก่าแก่ แปลกตา และแอบซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาจังหวัดเชียงใหม่ โดยผมจะคัดมาทั้งหมด สี่ วัด ที่ผมรู้สึกชอบในพุทธศิลป์และงานศิลปะทางด้านสถาปัตยกรรม ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่ละสถานที่และถ่ายทอดความงดงามที่ซ่อนอยู่ออกมา ซึ่งผมก็เพิ่งค้นพบสถานที่เหล่านี้เหมือนกัน จะมีสถานที่อะไรบ้าง ลองติดตามชมกันเลยครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดติดตามช่องละวางทางกันไว้นะครับ เวลาชีวิตคนเรานั้นสั้น เราไม่สามารถทำทุกอย่างที่ต้องการ ไปทุกที่ที่อยากไป เพราะโลกนี้ยังมีอีกหลายสถานที่ อีกหลายเรื่องราว ให้ชวนหลงไหล ชวนใฝ่ฝัน และเชื้อเชิญให้เราไปสัมผัส ยิ่งผมออกเดินทางมากขึ้น ผมเริ่มเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้น บางครั้ง ชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องของปริมาณ แต่เป็นคุณภาพ สวัสดีทุกคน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  เอาล่ะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดตาดเหมย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่เจ้า โห สวยจังเลย กว่าจะดันด้นขึ้นมาก็ขึ้นเขาชันอยู่เหมือนกัน ที่นี่ก็เป็นวัดที่อยู่บนหุบเขา เรียกว่ากลางป่าเลยก็ว่าได้ เออเราต้องบอกงี้ก่อนนะว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมความสวยงามของวัดต่างๆที่เราคัดมา ที่เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เลยนะ ก็จะเป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม มีความเก่าแก่ นั่นแหละ เราก็เลยอ่ะเราคัดมาเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีวัดอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะทุกคนเรามาเริ่มต้นกันที่วัดที่ดอยสะเก็ดก็คือวัดตาดเหมยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของวัดที่นี่กันดีกว่าไปสถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นวัดเล็กๆที่เงียบสงบ โอบล้อมไปด้วยป่าไม้ มีวิหารที่สวยงาม ศิลปะล้านนา เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม ชาวบ้านเล่าว่าที่นี่อดีตเคยเป็นที่จำศีลของพราหมณ์ชีปะขาว แต่หลังจากนั้นวัดนี้ก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะความงดงามทางด้านพุทธศิลป์ ออกซิเจนจากป่า ความสงบโดยรอบ และความวิจิตรของวิหาร ช่วยสร้างคลื่นพลังงานดีๆให้กับสมอง ผมกวาดสายตาไปตามมุมต่างๆ สร้างสุนทรียะในใจ ราวกับว่ากำลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ พระประธานที่นี่ถูกแกะสลักจากไม้จำปีทั้งต้นที่มีอายุกว่าร้อยปี โดยลำต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรกว่า ที่ล้มอยู่ในป่าอนุรักษ์ของชุมชนบ้านดง ชาวบ้านจึงช่วยกันลากออกมาไว้ที่วัด แล้วก็ได้กลายเป็นที่กราบไหว้สักการะจนถึงวันนี้ การมาเที่ยวคนเดียวมันก็ดีตรงนี้แหละ ตรงที่เราสามารถเสพความงาม ดื่มด่ำกับสถานที่เหล่านั้นจนอิ่ม จนพอใจ เพราะการมาเที่ยววัดของผมไม่ใช่เพียงการมากราบไหว้พระ แต่มาดูพุทธศิลป์ ดูงานศิลปะ เรียกว่าเที่ยวเชิงเสพ และนี่ก็เป็นภาพเก่าก่อนบูรณะให้สวยงามอย่างเช่นทุกวันนี้ วัดแห่งที่สองที่เราจะไปกันอยู่ห่างเพียง สิบ กิโลเมตร แต่เราต้องขี่ตัดภูเขาข้ามไปอีกที่หนึ่ง เส้นทางค่อนข้างเปลี่ยว สูงชัน และลื่นในบางจุด แต่ถนนก็ลาดพื้นไปหมดแล้ว ถ้าใครมาเส้นนี้จะได้พบกับความชื่นฉ่ำ กับเสียงนก เสียงน้ำ ได้สัมผัสกับไอจากป่าที่ชื่นใจ ถือว่าทางไม่ลำบากนะสำหรับนักท่องเที่ยว เป็นเส้นทางที่ทะลุไปยังแม่กำปองได้ด้วย
เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแม่ลาย อำเภอแม่ออน อยู่ไม่ไกลจากวัดตาดเหมยที่ดอยสะเก็ดนะ มันก็ข้ามภูเขาโอ้โหแต่ว่าภูเขาค่อนข้างที่จะชันมากทางชันมากเลย ก็ข้ามจากดอยสะเก็ดมาแม่ออนนะ อารมณ์แม่ออนที่นี่คล้ายๆกับแม่กำปองเลยทุกคนก็คือจะมีลำธารแล้วก็มีที่พัก โฮมสเตย์สวยๆ แล้วมีแบบมอสเขียวๆชื้นๆหน่อยอะนะ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไป ในโบสถ์ได้ เพราะว่าเขาเอา เหล็กมากั้น ก็คงดูได้แต่ข้างนอก นะ ที่เราเลือกมาวัดนี้เพราะว่าหนึ่งคืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติสองก็คือ ศิลปะที่แปลก ก็คือเขาใช้หิน หินที่เก็บจากธารลำน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เอามาประดับประดาทั้งหลังเลยโบสถ์ทั้งหลังเลย ปะเดี๋ยวเราไปดูความงามของโบสถ์หลังนี้กัน ปะ
วัดนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่มีธารน้ำไหลตลอดทั้งปี เป็นวัดเล็กๆที่เงียบสงบมาก แต่ความสวยงามแปลกตาของที่นี่คือตัวโบสถ์ เพราะตัวโบสถ์นั้นถูกประดับด้วยหินจากธารน้ำแม่ลายที่อยู่ด้านล่าง เกิดจากแรงกายแรงใจของชาวบ้าน ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ต้องใช้ความเพียรในการแบกขึ้นมาจากน้ำ มาประติดประต่อเข้ากับผนัง ให้ออกมาเป็นลวดลาย เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามอย่างที่เราเห็นวันนี้ และอีกมุมหนึ่งก็เป็นพระธาตุเจดีย์ที่ก่อขึ้นมาจากก้อนหินทั้งหมด ไม่ใช่การประติดประต่อแบบตัวโบสถ์ ซึ่งถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องมาลองสัมผัสด้วยตัวเอง
สวัสดีครับ วัดหลวงขุนวินนี่ทางขึ้นยากไหม
อ๋อ ถ้าจะว่ายากก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
มันเป็นทางอย่างนี้หมดเลยใช่ไหม
ไอ จะมีลูกรังบ้างอยู่
แล้วลูกรังนี่เละไหม
ไม่ไม่เละไอ
ไม่เละใช่ไหม
ไอรถอย่างเงี้ยได้อยู่
ไม่เละนะ ได้อยู่นะพี่โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ครับ กระเป๋ากล้องตกเฉยเลยโอ้ย แล้วทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดหลวงขุนวิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่โหลึกลับมาก อยู่ใจกลางป่าเลย ต้องดันด้นมาหน่อยนะ ใครที่จะมา เราไม่แนะนำนะ ถ้าใครที่ขับรถไม่ค่อยแข็งเนี่ย มันค่อนข้างอันตรายชัน แล้วก็สูงมาก เผื่อเวลามีรถสวนกัน สวนทางกันเนี่ย มันจะลำบาก เขามีรถบริการให้ แต่ว่าเห็นไวๆหกร้อยนะ ไม่แน่ใจ ต้องลองเช็คอีกทีหนึ่ง ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นกันในวัด
เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี แต่อยู่กลางป่าห่างไกลชุมชน จึงถูกทิ้งเป็นวัดร้างมายาวนาน จนกระทั่งเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครูบาอุ่นเรือนสุภัทโท ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาศรีวิชัย ก็ได้เข้ามาบูรณะวัดแห่งนี้ ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังคงความเก่าแก่ในแบบล้านนา ต้องมนต์สะกดให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม ความชื้นใจกลางป่าทำให้มอสเขียวขึ้นมาเกาะตามมุมต่างๆ โดยเฉพาะหลังคาหอพระไตรที่ติดอยู่กับวิหารไม้ ยิ่งขับเน้นความเก่าแก่ ความมีมนต์ขลังของสถานที่แห่งนี้เพิ่มมากขึ้น วัดแห่งนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อย เมตร และถูกปกคลุมด้วยไม้ใหญ่ ทำให้อากาศเย็นตลอดทั้งปี และเพิ่งจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเมื่อไม่ถึง ห้า ปีนี้เอง เพราะสถานที่แห่งนี้อยู่กลางป่าลึก การเดินทางยังไม่ค่อยสะดวก ทำให้ที่นี่ยังสงบร่มเย็น ผมค่อยๆใช้เวลากับสถานที่แห่งนี้ ชื่นชมความงามอยู่ในใจ อุโบสถหลังใหม่เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนปางปรินิพพาน มีความอ่อนช้อย วิจิตรการตาด้วยงานไม้แกะสลัก บางครั้งผมก็เชื่อว่าการได้มาเห็นอะไรด้วยตัวเอง กับการเห็นทางภาพถ่าย ทางคลิปวิดีโอ มันคงให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมาก เพราะการที่เราได้อยู่ที่นี่ ณ ตรงนี้ เราได้ใช้ประสาทสัมผัสอย่างเต็มที่ ตา หู จมูก กาย และใจ นี่จึงเป็นเหตุผลให้ผมต้องออกเดินทางมาดูด้วยตัวเอง โอ้ย ทุกคน สวยมากเลยอะ ทำจากไม้ พระนอน ข้างหลังก็เป็นไม้หมดเลย โอ้ เป็นไม้หมดเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นวัดที่ไหนสวยอย่างนี้มาก่อนเลย และอุโบสถฝั่งตรงข้ามก็เป็นอุโบสถที่สร้างขึ้นมาใหม่ ไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางจงกรมแก้ว เป็นงานไม้แกะสลักจากไม้จำปีป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ความสูงถึง เก้า เมตร ฐานกว้าง สอง เมตร เป็นไม้ยืนต้นตายที่หาได้ยากมาก
เอาละเอาละ และนี่ก็คือวัดหลวงขุนวินโอ้โห ถือว่าเป็นอันซีนนะ ถ้าใครสายมูนะ ชอบไหว้พระชอบเข้าวัดเข้าวา เราแนะนำว่าครั้งหนึ่งนะควรจะมาที่นี่วัดหลวงขุนวินสวยมาก สวยทั้ง ศิลปะงานไม้ที่แกะสลัก แล้วก็สวยทั้งสภาพแวดล้อมที่อยู่ใจกลางป่า เนี่ยเราชอบที่แบบมีมอส ขึ้นเองตามบันไดตามทาง โอ้โห ดีอะดีอะ ป่ะเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเราจะพาไปดูวัดต่อไปนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพาไปวัดไหนป่ะ เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาอีกวัดหนึ่งแล้วที่นี่ก็คือวัดผาลาด อยู่ที่อำเภอเมืองนะ อยู่ตรงทางขึ้นดอยสุเทพเชื่อป่ะ เราขึ้นดอยสุเทพ หลายครั้งนะแต่เราไม่เคยเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางวัดผาลาดเลย เออป่ะอย่างนั้นวันนี้ขอลองเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วกันนะ เขาว่ามันเป็นวัดที่ ขลัง ดูแบบเก่าแก่มากเลยป่ะ อยากจะนำเสนอที่นี่เลย
วัดผาลาดอาจจะเป็นอีกที่หนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไม่ทันสังเกตขณะมุ่งหน้าขึ้นสู่ดอยสุเทพ และวันนี้ก็เป็นโอกาสของผมที่ดีที่จะได้เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้สักที หลังจากที่พลาดมาหลายครั้งแล้ว วิหารด้านหน้านี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อครอบพระพุทธบาทและพระพุทธเมตตาไว้ แต่วัดจริงๆอ่ะ เราต้องเดินลงไปข้างล่างนะยังไม่ใช่ข้างบนนี้ วัดนี้ค่อนข้างมีพื้นที่ที่เยอะ มีหลายโซนให้เราเดินชม คล้ายกับเรากำลังเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ จึงถูกต่อเติมปรับแต่งให้สวยงาม จนมองแทบไม่ออกว่าวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หกร้อย ปี มีหน้าตาเป็นยังไง วัดนี้จึงมีความร่วมสมัยผสมผสานระหว่างความเก่ากับความใหม่ ท่ามกลางป่าที่อุดมสมบูรณ์ วัดผาลาดหรือวัดสกทาคามี ถูกสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าคือนาแห่งราชวงศ์เมงลาย อาณาจักรล้านนา แต่เจดีย์นี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยพระยาลิไทย ซึ่งเป็นกษัตริย์ของกรุงสุโขทัยที่มาร่วมทำบุญณเวลานั้น จนเวลาล่วงเลยมาถึงยุคครูบาศรีวิชัย เจดีย์นี้ก็ได้รับการบูรณะด้วยช่างฝีมือชาวพม่า เนื่องจากช่วงเวลานั้น เชียงใหม่ได้มีการทำการค้าไม้กับประเทศอังกฤษ ทำให้มีชาวพม่าที่เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเข้ามามีบทบาทสำคัญในการค้า เจดีย์นี้จึงมีศิลปะแบบพม่าผสมผสานอยู่ สำหรับชาวไทยลื้อ นกยุงเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ และกระต่ายก็เป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ สถาปัตยกรรมและศิลปะที่นี่มีความผสมผสานกันระหว่างล้านนา พม่า อังกฤษ จึงถูกเรียกเป็นศิลปะล้านนาแบบโคโลเนียน คือศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากประเทศอาณานิคม เพราะโคโลเนียนแปลว่าอาณานิคม และตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของวัดผาลาด เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดผาลาดที่เราเห็นตามโซเชียลมีเดียในปัจจุบันก็ว่าได้ นั่นคือหอกรรมฐานริมน้ำตก ตรงนี้ภายในจะเหมือนผนังถ้ำมีสิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นมาครอบกับผนังถ้ำอีกที โดยภายนอกจะมีสถาปัตยกรรมพม่าร่วมสมัยหรือล้านนาโคโลเนียน ใครที่มาที่นี่ต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก เพราะที่นี่มีหลายมุมหลายจุดให้เราเยี่ยมชม ให้เราเดินเล่นถ่ายรูป และตอนนี้ผมกำลังทำตัวเหมือนนักสำรวจ ที่เดินไปตรงโน้นทีตรงนี้ทีเพราะทางแต่ละเส้นเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย และนี่ก็เป็นบ่อน้ำโบราณที่เชื่อกันว่าสร้างสมัยพระเจ้ากือนา ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าน้ำเนี่ยมันมาจากไหน คงเป็นน้ำที่ซึมขึ้นมาแหละ คงไม่มีใครตักเข้ามาใส่แน่ๆ และจุดสุดท้ายก็เป็นบันไดนาค เป็นบันไดเก่าแก่ที่เขาไว้แสวงบุญสมัยโบราณ ชาวต่างชาติเรียกสิ่งนี้ว่า Monk's Trail เราทุกคนล้วนมีมุมมองที่ต่างกัน มีประสาทสัมผัสที่ต่างกัน มีความสังเกตสังกาหรือสงสัยใคร่รู้ที่ต่างกัน นั่นจึงทำให้เรามีประสบการณ์ร่วมต่อสิ่งรอบตัว ต่อโลกใบนี้ที่ต่างกัน ถึงแม้มันจะเป็นภาพภาพเดียวกัน แต่เราก็มองไม่เหมือนกัน ละ วาง ทาง ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันไว้นะครับ ขอบคุณครับ